สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรพรรณ วังงาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะคะ เรามาดูอันนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ทายดูซิมีอะไร มีอะไรคะ มีอะไรอยู่ในภาพคะ นักเรียนรู้จักหรือเปล่าคะ อันนี้คืออะไร ทีวีนั่นเองค่ะ ทอ อี ที วอ อี วี ทีวี ต่อไปนะคะ ลองทายดูสิคะ ว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย หวีนั่นเองค่ะ หอวออีหวี หอวออีหวี เอ พอจะเดากันออกหรือยังคะ ว่าวันนี้คุณครูจะพามาเรียนในสระอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สระอี มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ครูจะให้นักเรียนสังเกตว่าสระอีนะคะ ตำแหน่งของมันก็จะอยู่ด้านบนพยัญชนะนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ นักเรียนเห็นตัวอะไรไหมคะ คำแรกค่ะ ผออีผี นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ คำต่อมาค่ะ ฝออีฝี สออีสี ตออีตี ชออีชี วออีวี ดออีดี บออีบี ซออีซี ออีอี จออีจี พออีพี รออีรี ยออียี ปออีปี มออีมี ทออีที วออีวี ทีวี หอมออีหมี หอวออีหวี อ่า เห็นไหมคะนักเรียน ลองฝึกกันไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอ่านตามครูไม่ทันนะคะ นักเรียนก็เปิดคลิปย้อนหลังได้นะคะ แล้วนักเรียนจะได้อ่านได้อ่านคล่องนะคะ ต่อมาเราจะมาเล่นเกมสระอีดูดีๆกันค่ะ มาเริ่มกันเลย อ่า คำนี้นะคะ คำว่าดีใช่ไหมคะ มีคำว่าตออีตีกับคำว่าดออีดี ใครที่ตอบดออีดีจะถูกต้องนะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าสออีสีนั่นเองค่ะ คำต่อมาก็คือฝออีฝี คำต่อมาก็คือปออีปีนั่นเองค่ะ สระอีคำไหนดี สระอีคำไหนดี นออานา เอ๊ะ เราจะเติมคำว่าอะไรดีคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ คำว่านาทีนั่นเองค่ะ นออานา ทออีที นาที เอ๊ะ คำนี้คำว่าอะไรนะ อ่า คำว่าอีกานั่นเองค่ะ ออีอี กออากา อีกา คำนี้คำว่าอะไรนะ คำว่ากีฬานั่นเองค่ะ กออีกี ลออาลา กีฬา ต่อมาคำว่าอะไรนะ ทาสีค่ะ ทออาทา สออีสี ทาสี อ่า คำนี้ สีดาค่ะ สออีสี ดออาดา สีดา สออาสา มออีมี สามี คำต่อมานะคะ คำว่าฝาชีค่ะ ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี คำนี้นะคะ คำว่ามีนาค่ะ มออีมี นออานา มีนา คำนี้ค่ะ ยาดีค่ะ ยออายา ดออีดี ยาดี คำนี้นะคะค่อนข้างน่ากลัวค่ะ คำว่าผีมาค่ะ ผออีผี มออามา ผีมา อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของใบงานของที่คุณครูให้ไปนะคะใบงานนะคะก็ให้นักเรียนเตรียมไว้เลยนะคะถ้านักเรียนที่เตรียมไม่ทันนักเรียนก็คลิกจุดที่วิดีโอของคุณครูก่อนแล้วก็ไปหยิบใบงานนะคะแล้วก็จะมาอ่านตามคุณครูนะคะอ่ะครูจะเริ่มแล้วนะคะ ผออีผี ผออีผีมออามาผีมา สออีสี ผออีผีมออามาหออาหาตออาตาสออีสี ผีมาหาตาสีดออีดี ตออาตา สออีสี ตออาตาดออีดีตาสีตาดี มออีมี ผออีผีมออีมีขออาขา สองขออาขาผีมีขาสองขา ตออีตี ตออาตาสออีสีตออีตีผออีผีตาสีตีผี ทออีที ตออาตาสออีสีตออีตีผออีผี สองทออีที ตาสีตีผีสองที ถ้านักเรียนอ่านไม่ทันครูก็ไม่เป็นไรนะคะให้นักเรียนคลิกหยุดที่วิดีโอนะคะส่วนหน้านี้นะคะให้นักเรียนอ่านแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ ส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรานักเรียนอ่านนะคะให้ผู้ปกครองทำนะคะ อ่านมาดูหน้าต่อไปหน้านี้นะคะก็จะมีคำให้ให้นักเรียนหัดอ่านแล้วก็ระบายสีนะคะคำนี้ผออีผี สออีสีตออีตีฝึกอ่านแล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะส่วนอันนี้นะคะให้เขียนตามรอยแล้วหัดอ่านเช่นตัวนี้ผออีผีนักเรียนก็มาเขียนเลยค่ะ เขียนผสมกันเลยนะคะสระอีคุณครูบอกแล้วว่ามันจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะนักเรียนก็ต้องเขียนทุกตัวเลยสำหรับหน้านี้นะคะ อ่ะต่อมามาดูหน้าต่อมานะคะเขาบอกว่าให้นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันดังตัวอย่างแล้วหัดอ่าน เขากำหนดคำว่าอะไรมาคะผออีผีบวกกับคำว่ามออามานักเรียนก็มาเขียนกันเลยค่ะคำว่าผีมานะคะ แบบนี้ค่ะ อาจจะเขียนไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าคุณครู ใช้คอม อ่า นี่ค่ะ ผีมานักเรียนก็เขียนตามนี้แล้วก็นักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะ อ่า ส่วนอันนี้เขาให้โยงเส้นจับคู่คำนะคะ ที่มีความหมายตรงกับภาพดังตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะคำแรกคือคำว่าผออีผี มออามา ผีมา นักเรียนก็ลากไปให้ตรงกับรูปภาพ การที่นักเรียนจะลากไปตรงกับรูปภาพได้ นักเรียนต้องอ่านก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะทราบนะคะว่ารูปไหนที่มันตรงกับคำนั้นๆนะคะ อ่า ดูหน้าต่อมาเลยค่ะ อ่า ส่วนหน้านี้เขาบอกว่าหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำไปนะคะ แล้วก็ระบายสีดาวตรงนี้ให้คะแนนตัวเองนะคะ ว่านักเรียนอยู่ระดับไหน อ่านได้ไหม ถ้าอ่านได้มากนักเรียนก็ระบายไปเลยค่ะ ทั้งหมดสามดาวเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็ อ่านแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูทาง ไลน์เหมือนเดิมนะคะอ่ะต่อมานะคะ ข้อต่อมาระบายสีคำที่มีสระอาด้วยสีแดง สีแดงแบบนี้นะคะ สีแดง และคำที่มีสระ อีด้วยสีเหลือง นี่ระบายด้วยสระอีด้วยสีเหลือง เออใช่ค่ะ สระอีด้วยสีเหลืองนะคะ เช่นคำนี้นะคะ คำแรกคำนี้คำนี้ มออีมีนะคะ มออีมีสระอะไรคะ อ่า สระอีใช่ไหมคะ เราก็ระบายไปเลย สีเหลืองระบายให้สวยนะคะ อันนี้ครูอาจจะระบายไม่สวย เท่านักเรียนนะคะ นักเรียนน่าจะระบายสวย นักเรียนก็ระบายไปเลยคำนี้กออากาเขามีตัวอย่างมาให้แล้ว ขอระบายมาด้วยสีแดง เพราะว่ามันอยู่ในสระอะไรคะ สระอา ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ อันนี้ทำมาแบบนี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนในสระอีของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมีสระอื่นๆมาอีกนะคะก็ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปซ้ำได้นะคะ เปิดแล้วเปิดอีกนะคะ กรอไปหน้ากรอไปหลังได้สบายเลยนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ ก็นักเรียนก็เก่งมากเลยค่ะที่ดูมาจนจบนะคะ ขอให้นักเรียนดูคลิปของคุณครูให้จบทุกคลิปนะคะ เพราะในทุกคลิปนะคะ เราจะมีงานเสมอค่ะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ